บอกว่าตอนนี้หนูอยู่กับป๊าคนใหม่แล้ว บอกว่าตอนนี้หนู
พี่อยู่ตรงปั๊มเนี่ย อยู่ตรงปั๊มพีทีอ่ะ อยู่ตรงไหนกองอ่ะ เข้าไปไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ พี่
หนูมาถึง
เดี๋ยวพอสิงหาเห็นแม่นะ เห็นแม่แล้วสิงหาก็เปิดประตูแล้วก็วิ่งดีใจนะ วิ่งดีใจแม่ครับ แม่ครับนะ โอเคปะ แม่เดินขึ้นมา
ไม่เห็นเลย
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
แม่เลี้ยว เลี้ยว
เดินตรงมา เลี้ยวแล้วเดินตรงมา
เดินตรงมา
ให้ แล้วเดินมาที่เก้าอี้สีเขียว เดิน
เดินมา
มาอีกทางนึง
มาอีกทางนึง
เดิน
เดินมาตามทาง มาอีกทาง
มาที่มันเป็นต้นไม้อะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้างหลังแม่
ข้างหลังแม่
รถคันสีดำอะ รถคันสีดำ ไม่ใช่ดำนะ
ไม่ใช่ดำนะ
ทางนี้
ทางนี้ ทางนี้ เดินมา แม่ แล้วก็หนูก็วิ่ง เออ หนูก็วิ่งลงไป วิ่งลงไป กอดแล้วก็ดีใจ วิ่งหาแม่ วิ่งไป เออ หนูนี่วิ่งไป เออ เออ โอเค
ขอบคุณมากพี่
โอเค อ่ะ ลุงอ๊อฟให้ตังค์ไปโรงเรียน 40 บาท หนูตั้งใจเรียนนะ โอเค บ๊ายบาย สิงหา บ๊ายบาย